วิธีจักตอกเนาะจักแบบง่ายๆ อันนี้เราจะใช้ผ่าเราเอากี่เส้นก็ได้นะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่มันก็อยู่ที่เราอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าตัวผ่านะเวลาผ่าออกมาเส้นมันก็จะเท่ากันอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเนาะก็อยู่ที่ว่าที่เขาจะไปจักตอกเส้นประมาณไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าเอา ถ้าเราเอายิ่งเล็กก็ยิ่งใหญ่นะสมมติว่าเอาอันนี้เราจะเอาจำนวนช่องมันน้อยอย่างเงี้ยนะอันนี้ช่อง ห้องมันเริ่มใหญ่น้อยมันจะมีหลายๆแบบนะเราจะเอากี่ช่องก็ได้นะครับนี่ สมมติว่าอยู่ที่การจักตอกของพี่ๆเขาเกิดว่าพี่ๆเขาจะจักตอกในแนวนอนอย่างเงี้ยนะมันอยู่ที่ขนาดของเราด้วยนะครับเนี่ย นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำงานชิ้นงานประมาณไหนมากกว่านะมันอยู่ที่หน้างานของเราอะครับผม ในการที่ว่าเราจะทำตอกเส้นตอกมันก็จะออกมาเท่ากันมันอยู่ที่ขนาดของเส้นตอกด้วยว่าเราจะเอามาทำงานประมาณไหนเนาะบางครั้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาทำเป็นงานจักตอกเนาะสมมติว่ามันมีอยู่สองเส้นเนี่ยนะ เราจะไปเข้าเครื่องจักตอกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องจักตอกแบบมันมีจักตอกอยู่สองแบบสามแบบเนาะถ้าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบมือก็มีนะแบบนี้จะเป็นแบบเครื่องแบบ มือหมุนนะครับเนี่ย ให้เราแยกออกมาเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นพวกผิว เขาเรียกว่าติ้วไผ่แต่ว่าอันนี้ก็เนื้อไผ่นะ เนี่ยอันนี้เราก็จักมาอีกนะ เราค่อยๆหมุนออกมามันจะได้เนื้อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย นี่นะ อันนี้ตอกมันจะตอกได้ประมาณสัก 4-5 เส้นหมดละ เนี่ยครับผมเราก็จะได้ตอกมาประมาณนี้อันนี้จะระหว่างอันนี้จะเป็นผิวไผ่ เนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อไผ่อะไรประมาณนี้นะครับผม ในการทำงานเนาะ อันนี้ก็เครื่องจักตอกเนี่ย มันอยู่ที่เราสามารถที่จะตั้งปรับความหนาความบางเอานะ เนี่ยเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเนี่ยเราจะเอาไปติดมอเตอร์เองก็ได้เนาะกับเครื่องจักรตอกเลยนะ เครื่องจักรตอกแล้วเราจะผ่าไม้ไผ่ไปด้วยอย่างเงี้ย พี่ๆบางคนบอกว่าโอ้ จะ มาครั้ง ในการทำงานจักสานเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เรา ถ้าเราจักมือเป็นมันก็ง่ายถ้าเราจะ ไม่ ถ้าเราไม่ถนัดเราก็ใช้เครื่องเอาเนาะเครื่องที่ตอกหรือเครื่องจักรตอกเอาประมาณนี้ครับ อยู่ที่เราจะทำออกมาประมาณไหนมากกว่านะครับ จับแบบง่ายๆเด็กๆน้องๆเด็กๆเขาก็ทุกคนก็จับได้ครับเนาะ เสร็จแล้วเราก็นำไปขึ้นรูป ถ้าเราหมุนมืออย่างเงี้ยโอกาสตอกที่มันจะไม่ค่อยเสียอันนี้เขาจะไม่ใช้กันเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเติ้งอย่างเงี้ยนะ เราจะใช้แต่เนื้อไผ่กับผิวไผ่อย่างเงี้ยครับ เราจับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องรีบครับนี่นะ ถ้าเราจะเอาผิวก็เอาผิวไว้ ที่ความหนาบาง ความหนาบางของเส้นตอกเนาะนี่ นะครับผมตอกมันก็จะออกตรงๆข้างล่างเนี่ยนะ จากนี้ครับผมจับแป๊บเดียวเองเดี๋ยวผมก็ได้ตอกกองมาเริ่มแล้วครับเนี่ย นะครับผมดูสังเกตดูตอกเนาะ เรียบไหมครับ นี่ไม่รู้เส้นนี้ไม่รู้ว่าเส้นนี้ได้เปล่า สุละหมดเลย โอ้ <laughs> หมด นะครับในการจับตอกของเราเนาะถ้าพี่ๆคนไหนที่ว่ามันมี เครื่องจับตอกอีกแบบหนึ่งผมหาไม่เจอที่แบบที่จากมือมันก็มีอยู่นะ เดี๋ยวผมหาดูให้พี่เขานะครับ เราสามารถจับมือก็ได้ อันนี้ทำแบบเครื่องนะ ถ้าเราจะใช้มีดอันนี้อันหนึ่งก็ได้นะในการที่เราจะจับตอกอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าพี่ๆเขาจะจับมือก็ให้เราจับอย่างเงี้ยนะเราผ่าครึ่งก็ได้ครับเนี่ยบางคนว่าต้องใช้เครื่องไหมก็ไม่ต้องนะ เนี่ยเราก็ฉีกมาอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมถ้าระหว่างเราจะทำมือ กับทำเครื่องนะมันก็ทำมือก็จะดี ถ้ามันก็ ผมว่ามันก็ประหยัดนะแต่ว่าอาจจะช้านิดหนึ่ง ถ้าเราทำงานเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้จับเราฉีกเอาครับอย่างเงี้ยฉีกเอาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยให้เราฉีกไป แล้วก็ฉีกไปให้เราฉีกไปทีละครึ่งละครึ่งแล้วค่อยทำไปนะครับ เราใช้มีดอันหนึ่งอันเดียวก็ทำได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันจะใช้ฝีมืออยู่นิดหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าตรงนี้ฝั่งนี้มันบางใช่ไหมฝั่งนี้มันหนาให้เราหักฝั่งนี้ลงนะครับ ไม้ไผ่เขาก็จะดัดของเขามาเองเลย ถ้ามันเส้นปุ๊บเสียปุ๊บก็ไม่เป็นไรเราก็เอาใหม่เอา แล้วให้เราฉีกนี้นะ อุ้ย โอ้ไม้มันอ่อนไปเยอะไปหน่อยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาคีบอย่างนี้เนาะแล้วดัดเอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้ง่าย นะครับมันก็จะได้เส้นต่อออกมาประมาณนี้นะครับ เหมือนกันครับผมความหนาความบางก็เท่ากันอยู่ที่เราผ่ามือออกมาเนาะ กับการทำเส้นตอกนะครับแล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผม อ๋อผมเจอแล้วครับเดี๋ยวก่อนดูก่อน อันนี้ ใบมีดมันไม่ค่อยคมแล้วเพราะผมยังไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้แต่ว่าตัวนี้เราต้องกดนะ ตัวนี้เขาเรียกว่ากบจากตอกตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทครับผม แล้วก็รูดไปปึ๊บ โอ้ยังไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่ค่อยดี เดี๋ยวก่อน ตัวนี้มันจะเหมาะกับการจักข้างมากกว่านะ ถ้าเราจักเอาทั้งผิวมันอย่างเงี้ยอันนี้จะเหมาะกว่าเนาะ ถ้าจักในแนวตั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะ อันนี้มันจะเหมาะกับการ กับการที่ว่าเราเอาไปใช้ในการจักตอกจักตอกมัดผักอะครับ ตัวนี้ ถามว่าดีไหมดีมันเหมาะกับการที่ว่าจักตอกอายุได้ไม่เกิน1 ปีนะ ถ้าจะจักให้ดีที่สุดก็ตอกไม้ไผ่ที่ประมาณ7 เดือน8 เดือน6 เดือนขึ้นไปเราให้เราเอามาจักตัวเนี้ย มันจะจักดีมากเลยนะในการจักตอกนะครับผมถ้าอย่างกับตัวเนี้ยเหมาะกับการที่ว่าจักไม้แห้ง มีด นะมีดนี่มันเราก็ใช้จักผ่าเป็นทั่วไปนี่แหละคือใช้ไม้อ่อนก็ได้ใช้ไม้แก่ก็ได้บางครั้งจะใช้มีดยาวเนาะมันก็มีอยู่สามแบบนี้เนาะถ้างั้นก็เป็นในเรื่องของเครื่องใหญ่ๆเลยเนาะในการจักตอกวันนี้ก็แนะนำคลิปเนาะในการที่ว่า ในการจักตอกนะครับผมพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ